สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นะครับ สถานการณ์ของ set นะครับปิดช่วงเช้านะครับ ก็ยังคงเป็นสีแดงนะครับ ตลาดปิดลบไป 0.59 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,450.88 จุดนะครับ ยังคงไซด์เวย์ในวงแคบนะครับ ไปในทางออกด้านข้างนะครับ ส่วน MAI ก็บวกอยู่ 2.19 จุดนะครับ อยู่ที่ 327.46 จุดนะครับ คือการที่ดูคลิปนี้นะครับเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันก่อนนะครับว่าเราอย่าไปไบแอดหรืออย่าไปคิดสิ่งต่างๆนะครับ เราต้องทำการเก็งกำไรหรือ follow ทำกำไรเท่านั้นนะครับ ซึ่งนะครับในการดูหุ้นที่ดู most active volume นะครับเขาจะเข้าไปเป็นไปตามกระแสนะครับ เราก็ไปดูว่าจังหวะของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ โดยนะครับให้เรานั้นนะครับใช้เทคนิคส่วนตัวที่ทุกคนจะต้องมีนั่นก็คือว่าใช้การตีกราฟ Elliott Wave นะครับ Elliott Wave 5 wave นะครับ เป็น basic คือไม่ต้องแม่นหมายว่าท่านแค่รู้ว่า Elliott Wave เป็นคืออะไรนะครับ แล้วเราก็จับประเด็นจาก indicator ที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าราคาของมันจังหวะของมันนั้นจะขึ้นหรือจะลง เราจะเก็งกำไรจากตรงนั้นนะครับ วันนี้เราจะไปดูตัวแรกนะครับคือ CCET นะครับ วันนี้พุ่งขึ้นไปถึง 1.40 สตางค์อยู่ที่ 8.10 บาทนะครับ มี Most Active Volume ทั้งสิ้น 251.20 million นะครับ3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 120% ถือว่าพุ่งขึ้นไปเยอะทีเดียว แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 60% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 15% นะครับ PE อยู่ที่ 39.52 เท่า มี yield ที่ 1.45% มี EPS ที่ 0.12 สตางค์ แล้วก็มี DPS ที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนะครับไอ้ตัวนี้นะครับถามว่าถ้ามันขึ้นพุ่งขนาดนี้เราจะลงทุนต่อได้อย่างไรนะครับ เข้าไปดูจังหวะกราฟกันนะครับ จังหวะกราฟก็บอกว่าถ้าเราจะลาก Elliott Wave นะครับ Elliott Wave ถ้าดูแนวโน้มเช่นนี้นะครับ เราก็ย่อมันลงมานะครับ เราอยากจะรู้ว่าเขาเป็น Elliott Wave ที่ถึงจุดสูงสุดแล้วหรือยังนะครับ Elliott Wave นะครับ จังหวะของการเคลื่อนที่ของเขานะครับ ก็คือ 1 ย่อ 2 ขึ้น 3 ย่อ 4 ก่อนขึ้น 5 พุ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะถึงจุดสูงสุดในการที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ 1 2 3 4 และ 5 นะครับ Elliott Wave ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ จังหวะของต้องดูให้เป็นนะครับ พอถึงจุดจุดนี้แล้วเขาจะเป็นยังไงต่อครับ ถึงจุดจุดนี้เสร็จจังหวะคือเขาเกินเส้น linear regression ออกนอกกรอบ linear regression นั่นเองก็คือกรอบ linear regression ก็คือสีเขียวสูงสุดกับกรอบสีแดงล่างสุดนะครับ ซึ่งนะครับ จังหวะนี้ก็บอกว่าราคาพุ่งขึ้นเกินนะครับ จังหวะถัดไปของตัว CCET จะเป็นอย่างไรนะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างถึง sideway down ลงมาอยู่ในกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ ยังไงจะต้องเข้ามาอยู่ในกรอบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นจังหวะถึงจังหวะที่ทำกำไรสูงสุดแล้วนะครับ เราก็บอกว่าท่านควรที่ตั้ง cut loss หรือตั้ง cut เอาทำกำไรสูงสุดนะครับ เพราะราคามันจะอยู่ที่จุดสูงสุดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นน้อยนักนะครับที่ราคายังคงจะต้องพุ่งต่อนะครับราคาจะพุ่งต่อน้อยๆแต่ว่าตอนนี้ถึงจังหวะที่มันขึ้นสูงสุดแล้วราคาจะ sideway ออกด้านข้างนั่นเองนะครับ ราคาจะ sideway ถึง sideway เข้ามาในกรอบ linear regression นั่นเอง เห็นได้จาก volume นะครับ เป็น volume ซื้อซะส่วนใหญ่เป็น volume สีเขียวนะครับก็ 251 ล้านนะครับ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป RSI ชี้ขึ้นชน overbought OBV ชี้ขึ้นไปนะครับ ก็คือ indicator ยังบ่งบอกว่ายังคงเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเห็นตรงนี้ปุ๊บเราเป็นนักลงทุนเราก็รู้แล้วว่ามันถึงจุดที่จะต้อง take profit นะครับ ก็คือ ตอนนี้ต่อไปก็ราคาก็จะย่อลงมา เพราะนั้นท่านทุนต้องตั้ง cut loss คือในการเล่นหุ้นนี่จะต้องมีวินัยนะครับ ในการลงทุนเนี่ยทุกคนต้องมีวินัยนะครับ เรารู้ว่าควรที่จะทำกำไรสูงสุดที่เท่าไหร่ และเราก็ขายที่เท่านั้น คืออย่าไปยึดติดกับหุ้นหนึ่งหุ้นใด ตัวนี้นะครับ มันมีโอกาสขึ้นก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราดูจังหวะแล้วมันเป็นจังหวะสูงสุด หรือเป็น Elliott Wave ลูกที่ 5 แล้ว สิ่งที่ทำได้ต่อไปของ Elliott Wave ลูกที่ 5 ก็คือ มันจะย่อแล้วก็เป็นจังหวะขาลงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ก็น้อยนะครับที่มันจะเป็นจังหวะขาขึ้นแล้วพุ่งต่อ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็เห็นว่าราคามันสูง คือคลิปหรือว่า channel นี้ไม่ได้แนะนำให้ท่าน จะต้อง cut loss ทุกอย่างไปนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นจังหวะสูงสุด ต้องทำกำไรก็ต้องทำกำไรนะครับเป็นนักลงทุนต้องทำกำไร เพราะฉะนั้นท่านทุนโปรดพิจารณานะครับ อย่าคิด รวดเร็วไปนะครับ ทุกอย่างต้องใช้วิจารณญาณนะครับ อันนี้คือเราแนะนำว่าควรจะขายเพื่อทำกำไรตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ตัวแรกก็คือ CCET นะครับ ถัดมานะครับ ไปดูตัวที่2นะครับ ก็คือตัว TTB นะครับ ตัวนี้ทำไมราคาย่อลงมาอีกนะครับ วันนี้ยังคงลงมาที่ 0.01 สตางค์อยู่ที่ 1.47 บาทนั่นเองนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลงมา 2% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 7% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 3% ไหนบอกว่าราคาต้องช้อนไงล่ะทำไมราคายังคงลงต่อนะครับ PE อยู่ที่ 8.4 เท่านะครับ แล้วก็ yield อยู่ที่ 5.97% นะครับ แล้วก็มี EPS ที่ 0.11 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.7 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของมันนะครับ จากตรงนี้ท่านจะเห็นว่าเป็นอย่างไรครับ ถ้าเราลาก Elliott Wave นะครับ ลากง่ายๆนะครับ Elliott Wave 1 ขึ้น 2 2 ลง 3 3 ขึ้น 4 4 ลง 5 ก่อนที่จะเด้งขึ้นไปสูงสุดนะครับ มันต้องเด้งขึ้นไปสูงสุดอีกครั้งแน่นอนนะครับ ต้องเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 และเป็น 5 เพราะฉะนั้นในจังหวะถัดไปมันจะเป็นโมเมนตัมขาขึ้นให้เราทำกำไรสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปก็คือต้องรอโอกาสให้มันดีดกลับขึ้นไป sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุด ที่ 2 บาทนั่นเอง สำหรับ TTB นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume เข้านะครับกำลังจะรีบจะกำลังจะวกกลับขึ้นไปนะครับ MACD sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง RSI กำลังลงมาแตะด้านล่าง แล้วก็กำลังจะพุ่งกลับขึ้นไป OBV ก็กำลังจะ sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง ชี้กลับขึ้นไป โดยมีจุดไข่ปลาอยู่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราก็ดูแนวโน้มแล้วก็ จังหวะของมันว่าท่านจะ คือถ้าเราดู วิธีการของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคาแล้วนะครับ ลงต่ำสุด ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด ชนกรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนนี้ก็คือว่าราคามันมาชนกรอบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็แค่รอว่ามันจะมี power ราคา ดีกลับขึ้นไป ที่ 2 บาท เพราะฉะนั้น ตัวนี้ท่านก็ลองพิจารณาดูว่าท่านจะช้อนหรือท่านจะปล่อยทิ้ง หรือท่านจะ ทำยังไง แต่ว่า จังหวะถัดไปของ TTB ก็จะเป็นจังหวะโมเมนตัมขาขึ้น หรือเป็นโมเมนตัมทำกำไรต่อไปนั่นเอง ถ้าเรานับ Elliott Wave นะครับ ถ้าเรานับ Elliott Wave นะครับ ถ้าท่านนับ Elliott Wave เป็นนะครับ เราจะจ้องจากจังหวะของการขึ้นลงของ Elliott Wave นะครับ 1 ลงมา 2 2 ขึ้น 3 3 ลงมา 4 4 ขึ้นไป 5 นะครับ pattern หรือการ sideway up ขึ้นไปมันจะเป็น pattern ของมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาที่ 5 ลงมาแรงนะครับ คือมันจบลูกที่ 5 นะครับ อันนี้ขึ้นลูกที่ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะมันจะเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้น ท่านต้องจับตาดู TTB ต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นเช่นนี้จริง ๆ หรือเปล่า เราก็รอดูว่ามันจะเป็นอย่างที่ แอดมินได้เรียนให้ท่านทราบจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นลองจับตาดูนะครับสำหรับ TTB นะครับ มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันเป็น wave ขึ้นลูกที่ 5 นะครับต่อไปนะครับ มันจะไปที่ 2 บาท ถัดมานะครับ ตัวที่ 3 นะครับก็คือ True นะครับ True นะครับเมื่อเสียพรีเมียร์ลีกนะครับ True เสียพรีเมียร์ลีกไปนะครับ สิ่งที่ True จะต้องขาดก็คือ สัญญาณนะครับเขาจะ ต้องเสีย เขาเรียกอะไรครับ เสียลูกค้าที่จะต้องจ่ายรายเดือนเดือนละ 3-4 พันนะครับ 3-4 พันแต่ละจุดนะครับ ในการดูพรีเมียร์ลีกแต่ละแมตช์ ทุกๆแมตช์นะครับ โดยปัจจุบันนั้น จะดูพรีเมียร์ลีกในดูในแมตช์ฤดูหน้านะครับฤดูกาลหน้าก็คือ 2525 ถึง 2526 นะครับ จะไปเป็นของ โมโนแม็กนะครับ หรือเป็นของแจ๊สนั่นเองครับ ซึ่งของแจ๊สก็คือจะเป็นฝั่งของ AIS นะครับ และ AIS จะขายนะครับ ขายลิขสิทธิ์ในการดูต่อปีก็คือ 400 กว่าบาทต่อเดือนนะครับ 400 กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งถูกกว่าทรูที่ ขายมานานแล้วก็ คือขายแพงนะครับ 3,000 4,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับทรูนะครับ ทรูก็จะต้องอาจจะต้องเสียลูกค้าไปเยอะตรงนี้นะครับ ในปีหน้านะครับ หมายความว่า ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าส่วนฤดูกาลนี้ก็ยังคงจะต้องดูกันต่อไปนะครับ ก็จะเสียอยู่3-4 พันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบฤดูกาลนะครับ ซึ่ง ดูแนวโน้มแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ก็ ตัดคือ มีเปอร์เซ็นต์ออกมาเรียบร้อยนะครับ 59% ให้หงแดงหรือ The Kop นะครับ หรือลิเวอร์พูลนะครับได้แชมป์นะครับฤดูกาล 2524 นะครับ 23-24 นะครับ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับนี้สำคัญนะครับก็ต้องเล่าให้ท่านฟังหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือทุกสิ่งทุกอย่างมัน จะต้องเล่าจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น เดิมที True นั้นราคาก็จะกลับขึ้นไปที่ 12-13 บาทแต่ตอนนี้ก็คือแนวโน้มราคาต่างๆก็ย่อตัวลงมาหลังจากที่ข่าว คือเมื่อแจ๊สได้สัมปทาน ของพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถ้าจบฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าก็เริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า จ่ายถูกลงนะครับโดยโมโนแม็กนะครับ ของแจ๊สนะครับ ก็จะ จ่ายแค่400 บาทนะครับหรือ ถ้าเกิดว่าท่านต้องการดูแค่เฉพาะจะดูเฉพาะแชมป์นะครับดูเฉพาะลิเวอร์พูลก็อาจจะเหลือ150หรือ100เดียวนะครับเพื่อติดตามแมตช์ของลิเวอร์พูลเท่านั้น ซึ่งมันถูกมากนะครับ แล้วก็ การถ่ายทอดนะครับเป็น 4K 4K นะครับ โดย standard จะเป็น 4K นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตรีมมิ่งใดๆก็ตามนะครับ จะถ่ายทอดโดย 4K นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อยิ่ง มองการชัดแล้วก็ราคาถูกลงนะครับก็หมายความว่าตอนนี้ True ก็หมดความหมายนะครับ เพราะฉะนั้น True ก็ราคาก็จะย่อลงไปนะครับเพราะยิ่งขายแพงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ True ยิ่งขายแพงนะครับราคาต่างๆก็จะยิ่งลดฮวบฮาบลงไปใน ปีถัดๆไปนะครับเพราะนั้นถ้าลงทุนก็โปรดพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ เดิมทีเขาก็มีหนี้สินอยู่แล้วแล้วก็ การทำเงินทำอะไรพวกนี้นะครับ กำลังดีนะครับ แต่ปรากฏว่า ในปีหน้าก็จะลดลงมานะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมาตัวที่4นะครับ ก็คือนุสานะครับ นุสาวันนี้บวกขึ้นไป 0.01 สตางค์ราคาอยู่ที่ 0.26 นะครับ อาจจะเป็นหุ้นขนาดเล็กจะเห็นว่า 1 2 3 4นี่ก็เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ไม่เกิน5 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะครับว่านักลงทุนส่วนใหญ่นะครับ เก็งกำไรในหุ้นขนาดเล็กนะครับ Most Active Volume ล่าสุดอยู่ที่ 61.61 million นะครับ แล้วก็นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบอยู่ 10% นะครับ แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 7% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 4% นะครับ เพิ่งบวกขึ้นมานะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เจอ แล้วก็มี EPS ที่ติดลบอยู่ 0.03 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของนุสานะครับ นุสาถ้าเราดูตรงนี้จะเห็นว่าราคายังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับ เรานับ Elliott Wave ขาลงนะครับ นับง่ายๆนะครับ จากตรงนี้จะเห็นว่าตรงไหนมันเริ่มเป็นขาลงตัวแรกที่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของเขานะครับ ที่เริ่มนับ1นะครับแล้วมา 2 ขึ้นไป 3 ลงมา 4 4 ต้องจบตรงนี้เราก็ขึ้นไป 5 นะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็ยังถือว่าราคายังคงจะต้องลงต่อนะครับเพราะอะไรครับ ราคาจะต้องลงต่อ แต่ว่าราคายังคง sideway up ขึ้นมานะครับ จาก volume เข้านะครับ volume ซื้อนะครับ 61.62 million นะครับ MACD ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้น OBV sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเป็นการจบขาลงในคลื่นลูกที่ 5 นะครับ ถ้าเรานับจังหวะนะครับ ตาม Elliott Wave นะครับ 1 2 3 4 5 อย่างนี้ก็ได้นะครับ 1 2 3 4 5 Elliott Wave นะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้น แล้วก็มันก็จะเริ่มนับ 1 ใหม่นะครับ 1 2 3 4 5 ขึ้นไปนะครับ นี่แล้วแต่พิจารณานะครับ ไม่มีอะไรผิดนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็ยังคงถือว่าเข้าเก็งกำไรได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น new low นะครับ เป็นจังหวะ low นะครับ ราคายังคงทดสอบแนวต่ำเกือบต่ำสุดนะครับ มีโอกาสเด้งขึ้นไปนะครับ อาจจะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ราคา 0.35 บาทนั่นเองนะครับ ราคากำลังดีดกลับขึ้นไปสลับนุสานะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ยังคงเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับอ๋อไม่เล็กนะครับ ขนาดกลางนะครับ ราคาบวกขึ้นไปแรงนะครับ 0.75 สตางค์อยู่ที่ 27.75 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนต่างประเทศให้ความสำคัญ แล้วก็มีTop Money In นะครับสำหรับตัว BDMS นะครับ แล้ววันนี้ก็ยังคงเป็น 1 ใน 5 ของ Most Active Volume นะครับ ที่ 51.48 million นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 1.883% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ย่อลงมา 4 ลบ 4%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นไป 3.74% นะครับ มียิวที่ 0.59% แล้วก็มี EPS ที่ 0.73 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มีการปันผลที่ 0.35 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของ Elliott Wave ของเขานะครับ น่าจะเป็นจุดลง เป็นจุดจบขึ้นลูกที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ นับขาลงนะครับ ตัวนี้นะครับ นับขาลงนะครับ 1 2 1 2 3 4 อาจจะเป็น 5 พุ่งตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือ 1 2 3 4 5 จบขาลงลูกที่ 5 แล้วเริ่มนับ 1 ขาลงใหม่ 1 นะครับ 1 แล้วก็ 2 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เรานับให้มันเข้าถูกเว็บแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นหรือจะเป็นจังหวะอะไรนะครับ จากนี้ไปก็คือมันเป็นจังหวะ จบขาลงเสร็จนะครับ มันต้องขึ้นเป็นจังหวะหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ถ้าราคาไม่สามารถพุ่งเส้นข้ามเส้น200วันได้จะย่อลงมาก่อน เราจะพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะทะลุทะลวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นจากวอลลุ่มเข้าเล็กน้อยนะครับ ที่ราคา 51.49 billion นะครับ MACD ชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้ขึ้นยังไม่ชน overbought นะครับ OBV Sideway up ขึ้นไปนะครับ ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นตาม จังหวะของราคาก็คือขึ้นมา test ทดสอบ เส้น200วันนะครับ ทดสอบราคาเส้น200วันที่ 28 บาทจุด04 สตางค์นะครับ จอจังหวะนี้เราก็จะให้เห็นได้ว่าเมื่อต่ำสุด ก็จะดีดกลับขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ทดสอบแนวต้านสำคัญ ถ้าสามารถมีแรงพุ่งพ้นราคาก็จะพุ่งขึ้นไป นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าดูแนวโน้มราคาจาก NVDR กับวอลลุ่มธรรมดา น่าจะพุ่งทะลุผ่านขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัว BDMS นะครับ แล้วเราก็หาดูทิศทางของ Elliott Wave นะครับ ตัวนี้น่าจะเริ่มนับ 1 ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น 1 นะครับ อาจจะไปถึงตรงนี้หรือจะลงมา 2 ตรงนี้ หรือจะขึ้นไป เป็น 1 ลง 2 แล้วขึ้นไป 3 นะครับ เพราะฉะนั้น BDMS ตอนนี้คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลงทุนนะครับ แล้วราคาก็เป็นระดับปานกลางนะครับ 27 บาท ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ลองวางกลยุทธ์ดูนะครับ เราก็เล่าให้ท่านฟังประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่า ในทั้งหมด 5 ตัวที่เราเล่าให้แต่ละตัวให้ท่านฟังนั้น มันจะมี แนวคิดหรือองค์ความรู้ ให้ท่านได้ลอง พิจารณาดูนะครับ แล้วก็ลอง วางกลยุทธ์ดูนะครับ คืออย่าไปยึดติดกับตัวหนึ่งตัวใดนะครับ แต่นะครับ ทีนี้ในที่นี้จังหวะของมันจะเป็นจังหวะขาขึ้นนี้ เราก็ต้อง คือเอาใจช่วย TTB แล้วกันนะครับ เป็นขาเป็นรูปขึ้นลูกที่ 5 นะครับ จาก Elliott Wave นะครับที่เล่าให้ท่านฟังนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนถ้าเกิดท่านจะเก็งกำไรก็ลองดู TTB นะครับ แต่ว่า อย่าเชื่อเรานะครับ ให้จงเชื่อใน การเทคนิคของตัวเอง การดูเทคนิคของตัวเองนะครับ จงเชื่อมั่นในเทคนิคตัวเองที่พิจารณาดูนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้ด้วย ถ้าเกิดชื่นชอบก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งในการ ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ การวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมานะครับ แต่ว่าเรา ก็คือว่าไม่ได้ แนะนำแล้วก็ ไม่ได้ต้องการให้ท่านได้ซื้อหุ้นหนึ่งหุ้นใด เพียงแต่ว่าท่านจะต้องดูด้วยตัวท่านเอง และพิจารณาด้วยกลยุทธ์ของตัวท่านเองนะครับจะได้เกิดประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.